สวัสดีครับธนพลคุณโก้วันนี้วันที่ 25 มกรานะครับพอดีมา เห็นด่านนะครับผมมาธุระ ผมมาเห็นด่านอยู่ หนองคายเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดู มีเหตุด่วนอะไรครับพี่ มีเหตุด่วนอะไรเนาะมาตั้งด่าน
พี่ครับอันนี้เป็นด่านควบกวดขันวินัยจราจรเนอะ
ครับ อ๋อครับครับผม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ตั้งด่านปกติทุกวันแหละครับ
อ๋อไม่มันมีเหตุด่วนมันถึงตั้งได้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ขออนุญาต แขวงทางหลวงยังครับตรงนี้
อันนี้เดี๋ยวไปขออนุญาตไปคุยกับผู้บังคับบัญชาผมเนอะผมทำหน้าที่ตาม
จริงๆแล้ว ครับผมแล้วทำไมปิดหน้าปิดตาจังมองไม่เห็นหน้าเลย นะ
หมวกมีรหัสอยู่ครับ
โอเคโอเคอ่ะเอาตามใบเลยครับ เดี๋ยวขอ ดูบรรยากาศหน่อย เอาเรียกกวดขันวินัยจราจร โอ้โห
อยากได้รายละเอียดไปที่โน่นเลย
ครับผมครับ โอ้โหปิดหน้าปิดตาจังเลยเจ้าหน้าที่ มองไม่ค่อยเห็นหน้ากันเลย
นิรภัยนะครับ ไม่ค่าจุดนิรภัยเนาะทั้งสองท่านนะครับตามตอนหลัง
มีใบสั่ง เดี๋ยวดูก่อนว่ามีการปรับไหมนะครับธนพลคนโก้รายงานตัว เขียนใบสั่งด้วย ผู้คุมด่านอยู่ที่ด่านไหมครับพี่
ครับ
อยู่นะ เป็นยศอะไรเนาะ สารวัตรนะไหม
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปดูก่อน รถตำรวจ67โอเคสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ มาจากไหน
มาจาก หนองคายเนี่ยครับ
สิไปไส
ผมจะมาหนองคายเนี่ยครับ
มาจากหนองคายจะไปหนองคาย
ครับผมอันนี้ด่านอะไรนะด่าน
อันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่บ่
ครับผมถ่ายทอดสดเลยครับ
ไลฟ์สดหรือคลิป
แล้ว ถ่ายทอดสดครับ
ถ่ายทอดสดลงช่องไหน
โอเค ใน Facebook ครับ
ไลฟ์สด Facebook พี่มีเพจบ่
ไม่ผมก็ ไลฟ์สดส่วนตัวนี่แหละ
ไลฟ์สดสดตัวแฟนคลับเยอะไหม
ครับ ก็จะถามทำไมอันนี้
เอาก็อยากรู้ผมจะได้รู้ว่าผมจะไปที่ไหน
อ๋อแล้วทำไมปิดหน้าปิดตาจังเลย โชติชัย
พี่ เคยโดนฝุ่นโดนแดดไหมผมเป็นภูมิแพ้ด้วย
อ๋อโอเคอ๋อไม่เป็นไร
รักษาสุขภาพสิ
เนาะท่าทางจะเป็นภูมิแพ้กันทุกคนนะผมมองรู้โอ้โหหน้า
ครับผมครับ
ปิดหน้าปิดตาอันนี้ใครคุมด่านครับ
ร้อยตำรวจโทจักริดครับ
พี่หรือ
ไม่ใช่ผมดาบ
ไม่ใช่เนาะ อ๋อดาบนะเดี๋ยวผมดูหน่อย
ครับผม
กลวยทำไมตั้งน้อยจังอะ
ก็จะเอาอะไรอ่ะตั้งเยอะก็บอกขวางอีก
อันนี้ มีใบสั่งเนาะ
ไปสั่งครับผมสั่ง
ใบสั่งแล้วปรับเป็นพินัย
ปรับเป็นพินัยครับ
มีการลงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูหน่อย
ลงคืออะไร
ลงไอ้สมุดบันทึกเรื่องปรับเป็นพินัยเนี่ย
บันทึกเรื่องปรับเป็นพินัยลงบันทึกเพิ่มปรับเป็นพินัยไม่เคยได้ยินนะ
เอ้ากฎหมายใหม่ออกมาไม่รู้เหรอ
ใช่พวกผมก็ปรับเป็นพินัยเป็นหน้าที่ของผมปรับเป็นพินัย
ไม่ผมอยากจะเห็นเอกสารที่ว่าปรับเป็นพินัยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูกับสารวัตรนะใช่ไหมข้างในนี่อยู่ในป้อมไหม
ข้างในพี่มีหน้าที่อะไรไหมข้างในน่ะ
ไม่ใช่ผมจะเข้าไปดูเนี่ยเขาปรับกันยังไงเขียนเอกสารยังไงที่ว่าเนี่ย
ก็ปรับเข้าระบบ PTM ระบบคอมพิวเตอร์
มันก็ต้องเป็นพินัยอยู่ดีแหละ
ข้าง นอกมีหน้าที่เขียนใบสั่งข้างในจะไปแยกปรับเป็นแบบเดิม
อืมอืมอืม
ที่มีโทษจำคุกก็ปรับแบบเดิมได้
อืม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 
ถ้าเป็นแบบใหม่ปรับเป็นพินัยพี่เข้าใจคำว่าปรับเป็นพินัยไหม
เข้าใจพี่อะเข้าใจไหม
มันคืออะไร คือโทษที่ไม่มีจำคุก
เข้าใจ
ก็จะปรับเป็นพินัย
เข้าใจไอ้พรบจราจรเนี่ยมันไม่มีจำคุกหรอก
ใช่ มีเด้
ในกรณีอะไรบ้าง
มี
มีแบบไหนผมไม่รู้เอาผมสอบถาม
พี่ไปอ่านดู พี่ไปอ่านดู จำคุกก็ใบขับขี่ไง
เช่นอย่างเช่น โอ้ใบขับขี่มีจำคุกด้วย
มีดิ
เหรอ
ก็
ถ้าไม่พกพาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
หรือว่ายังไง
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ถ้าไม่มีเลยเนี่ย
โดนจำคุกด้วยเหรอ
มี
เหรออันนี้ผมไม่รู้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆ กฎหมายข้อนี้
ไปเปิดดูไปเปิดดูไปเปิดดู
เอาโอเค
มีเวลาว่างๆพี่ไปเปิดดู
ดาบเขาให้
ข้อหาไม่มีใบขับขี่นะมีโทษจำคุกด้วย
ดาบเขาให้ ดาบเขาให้
ปรับ และหรือจำคุก หรือทั้งจำทั้งปรับ
เอาความรู้นะครับ
ครับผม
พี่น้องเราได้ความรู้จาก
เหมือนอย่างฝรั่งไงไหมอยู่ในอเมริกาน่ะ
ดาบในดาบ อืมอืม
เขาจำคุกนะ
อืมอืม
โทษกฎหมายเขาแรงมากไม่มีใบขับขี่แต่บ้านเรายังโอเคอยู่
อืมอืมอืม
ให้ปรับอย่างเดียวยังไม่ถึงจำคุก
ใช่ว่ากล่าวตักเตือนก็ได้หรือจะ
อเมริกาอังกฤษอย่างเงี้ยตามที่ผมดูหนังนะเขาจับขังคุกเลยนะ
แล้ว ครับ โอเคเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยเราพรบจราจรเนี่ย เราพบรถกระทำความผิดเท่านั้นใช่ไหมถึงเรียกไม่ใช่ว่าจู่ๆจะเรียกเขามาดูใบขับขี่มีไหม หรือความผิดเขาอะเรียกมาดูความผิดอะผมว่ามันไม่ใช่นะ
ต้องสงสัยต้องสงสัยต้องสงสัย
สงสัยอะมัน
สงสัยมีความผิดตามพรบจราจร
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ดาบอย่างนี้ดิมันต้องพบความผิดก่อนไม่ใช่ว่าเรียกแล้วมาดู มัน
สงสัยเขาใช้คำว่าสงสัย
สงสัยเอาเองไม่ได้งั้นสงสัยไปหมดดิใช่ไหมงั้นก็ผมสงสัยไปหมดดิ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเขามันก็ดูขึ้นอยู่กับความคิดเขา
เขาก็ขับรถมาดีๆอย่างเงี้ยแล้วมาเรียกแล้วสงสัยเขาอะ
อย่างเช่นฟิล์มมืดพี่ดูออกไหมคาดเข็มขัดไหม
อ๋อ มันก็ฟรีมืดทั้งนั้นแหละถ้าไม่ผิดกฎหมายมันก็ใช้ได้อ่ะ
ไม่คันที่ไม่มืดก็ไม่มีคันที่ไม่มืดก็มี
จะไปเรียก
อย่างเช่นคันที่ภาษีขาดอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคภาษีขาดเรามองเห็นใช่ไหมล่ะ
ก็ต้อง ใช่
สเกลเขามอง
งั้นสเกลมี
โอเคเดี๋ยวดูว่าเขาจะเขียนใบสั่งแบบ โอ้นี่ป๋าแก อันนี้เอาเรียนถามหน่อยข้างในปรับอยู่ข้างในเหรอเอ้ยเขาเขียนบันทึกอยู่ข้างในใช่ไหม
เป็นระบบปรับ
นั่นแหละ
PTM ปรับคอมพิวเตอร์
มีปรับอยู่ที่ด่านไหมมีไหม
ตัวนี้ปรับที่ทำการเขาเรียกปรับที่ทำการ
นั่นแหละก็ด่านนั่นแหละที่ทำการเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูหน่อยเดี๋ยวผมออกมา ดูบรรยากาศหน่อยนะครับพี่น้อง
พี่ผมว่าพี่เข้าไปไม่ได้นะโดยหน้าที่
คือหน้าที่ของปวงชนชาวไทยอ่ะแต่ผมขอไม่ผมจะขออนุญาตเข้าไปดู
แต่ถ้าพี่อยากเข้าไปผมไม่ว่าผมไม่ห้าม ถ้าเขาไม่อนุญาตถ้าพี่ไม่มีส่วนพี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองนะ
ว่าเขาปรับยังไง โอเคไม่เป็นไรตรงนี้ผมรู้อยู่นะโอเคขอบคุณมากครับดาบ อ้าวน้องเล็กสวัสดีครับ น้องคาย เขาไม่ให้ผมเข้าผมก็คงไม่กล้าเข้าอ่ะ เดี๋ยวจะโดนข้อหานู่นข้อหานี่อีกเดี๋ยวผมขอถามป๋าเขาก่อน ป๋าครับขออนุญาตหน่อยไอ้อันนี้นี่เขาเขียนใบสั่งยังไง
ไม่คาดเข็มขัดครับ
อ๋อไม่ขัดไม่ผมขอดูหน่อยได้ไหมผมไม่ถ่ายหรอกผมดูเฉย อันนี้เขาปรับเป็นที่ไหน
พี่ สวัสดี
ครับสวัสดีครับผมเอา
กินน้ำเย็นๆก่อนพี่มีอะไรให้รับใช้ครับ
ครับ ผมผ่านมาพอดีผมก็เห็นว่าทีแรกเขาเรียกผม
อ๋อ ครับผม
ดูผมรถกระจกเขาก็ให้ไปแต่ว่าผมเป็นประชาชนผมสงสัยว่าด่านเนาะ
อ่า เข้าใจแล้วเข้าใจพี่เคยเจอผมได้ไหมเนี่ยเคยเราเจอกันอยู่สะพานอยู่
ใช่ไหมเจอไหม
แต่ก่อนน่ะ
โอ้ผมอยากลงมาดู
พี่กินน้ำกินอะไรไหมอ่ะ
เอาไม่เป็นไรผมเพิ่งกินมาแล้วเอาอย่างนี้ผมอยากจะมาดูว่าปรับเป็นพินัยอ่ะผมจะดูเอกสารที่ปรับเป็นพินัยว่า
เออ อ๋อ
ปรับยังไง
อ๋อ
คือผมรู้ว่าปรับยังไงแต่ผมอยากจะรู้ก็อยากมาสอบถามท่านอันนี้ท่านคุมด่านใช่ไหม
อ๋อเอางี้ครับเดี๋ยวอย่างนี้ครับแต่เราเอกสารเราให้ไม่ได้แต่ว่าท่านถ้าท่านอยากได้เนี่ยท่านก็ไปติดต่อที่โรงพักเลย
ไม่ดู ไม่ใช่ผมมีแล้วเอกสารอ่ะผมมีแล้วเรื่องปรับเป็นพินัยอ่ะ
อ๋อมีแล้ว อ่า
ผมก็ พอรู้มาบ้างแต่ทีนี้ว่าผมเห็นลงมาแล้วก็
อ๋อ เออ
อาจจะมาปรับเป็นพินัยที่นี่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมอธิบายฟังเบื้องต้น
ผมเลยอยากจะรู้ว่า ครับครับครับ
คือสมมติว่าเราออกใบสั่งให้เนาะถ้าสมมติว่าเราพร้อมชำระอย่างเงี้ยเราก็ปรับเป็นที่ไหนก็คือข้อหาตามที่แจ้งมา
ครับครับ
เนาะพอปรับเสร็จปุ๊บก็คือจบแต่ทีนี้กรณีที่เขาไม่ปรับนะครับกรณีที่ว่ายังไม่พร้อมชำระค่าปรับเราก็จะแนะนำว่าเออ ก็ภายใน7 วัน คุณชำระเมื่อไหร่มันก็คือจบ แต่ถ้ายังไม่ชำระเนาะ
มัน
ถ้ายังไม่ชำระ
โอเค
ถ้าเกิน7 วันไปเขาจะมี15วันเนี่ยจะแจ้งเตือนไปที่
ตรง
เจ้าตัว
ภูมิลำเนา
คุณมิมเนา
ตามบัตรประชาชน
ตามบัตรประชาชน
แต่ว่าผม
ทีนี้ที่เขาถ่ายรูปที่เขาถ่ายรูปเนี่ย
อยากเห็นเอกสาร
ก็เพื่อว่าเผื่อคนขับเนี่ย กับคนที่เอารถมาเนี่ยมันไม่ตรงกัน
ถูกต้องถูกต้อง
เราก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปไว้นะครับเวลาแบบนี้มีหนังสือเตือนไปถ้าคุณยังไม่
ถูกต้องถูกต้อง
มาติดต่อ ทีนี้ถ้าถึง30 วัน
ก็แสดงว่าคุณรับสารภาพ
ก็จะมีใบสารเนี่ย รับสารภาพแล้วแต่ว่าทีนี้เราก็จะทำเป็นสำนวนแล้วก็แจ้งไปที่นั้นแล้วก็ส่งฟ้องศาล
ถ้าไม่มา ครับครับ
นะครับประมาณนั้น
อันนั้นพอเข้าใจแต่ผมอยากเห็นเอกสารเฉยๆว่าปรับเป็นพินัยมันมี1 2 3ยังไง
ไม่มีก็ไปเสร็จธรรมดาครับถ้าปรับ
มีมัน มี มันมีสองใบนะ
อ๋อ
มัน
ใบที่พินัยใบพินัย
พี่นายพน1พน2อ่ะ
ใช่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 ใบพินัยรายละเอียด
อยากรู้รายละเอียดตรงนั้นเฉยๆแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาละคือว่าท่าน
อยู่ใน ใบสั่งของเมื่อกี้เนี่ยท่านถ่ายไว้แล้วใช่ไหม
ยังผมไม่ได้ถ่ายผมขอดูเขาเฉยแต่มันมีแค่สองใบ
อ๋อ ก็คือมีใบสั่งกับใบพินัยครับ
ผมเลยสงสัย พี่นาย
เป็นใบแจ้งสิทธิ์
ใช่พี่
แจ้งสิทธิ์ว่าคุณ
นายมันจะมีสองใบไม่ใช่เหรอพน1 2พน1 พน 2
ไม่ตัวนี้เราจะมีใบเดียวแล้วก็มีใบสั่งให้
แต่มันไม่สมบูรณ์แบบนะพี่นะ
มีอะไรครับเพิ่มัเติม
ม นมีพน1กับ2นะ
ข้อหนึ่งคือเราจะแจ้งสิทธิ์ ก็มีใบแจ้งสิทธิ์ให้
มีแจ้งสิทธิ์ด้วยอันนึงแล้วก็บันทึกข้อกล่าวหา1 2 3
บันทึกข้อกล่าวหาก็
มีใช่ไหม
คือใบสั่งไงครับ
แต่ใช่แต่มันต้องมีลงรายละเอียดอีกนะอีกฉบับหนึ่งนะ
เอ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นเราออกใบสั่งเบื้องต้นจะมีแค่นี้ครับ
เอาอันนี้เราคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะพี่เนาะเราอย่าไปซีเรียสนะ
ใช่ใช่ใช่ แนะนำหน่อยแนะนำ
แต่ผมมีเอกสารอยู่แต่ถ้าเกิดจะยังไงเดี๋ยวผมอาจจะลงให้ดูแต่ผมปิดไลฟ์ก่อนแต่ว่าตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ก็เลย
โอเคได้
เราก็คุยกันตามที่ว่าข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่ามันเป็นคดีที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมันว่ากล่าวกันได้หรือว่า
ได้ได้ได้ครับได้ได้ รายแรงไม่ได้เลย
มันก็ว่ากันไปตามนั้น
แต่ว่าในตามระเบียบคือว่ากล่าวไม่ได้โดนพินัยเนี่ยหรืออาจจะ
ครับครับ แล้วแต่เขาจะปฏิเสธหรือเปล่าแค่นั้นเอง
แล้วปฏิเสธก็ไปฟ้องที่ศาลเอานะครับ
ครับผมครับผม เอางี้
คือว่ากล่าวก็ต้องเป็น
ผมลงมามีเอามาลงมาหาความรู้จากพี่นั่นแหละ
ได้
อยากเราเคยเจอกันเนาะ
ขอบคุณมากครับดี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  ดีดีดีครับดี
ที่ไหนไม่รู้
ดีดี
<laughs> อันนี้ตั้งบ่อยไหมพี่ขออนุญาตเรียกพี่
ก็สลับก็คือบางครั้งก็อยู่สองห้องบางครั้งก็อยู่ตรงนี้เพราะว่าเขานายเขาบอกว่าจะควบคุมให้ประชาชนเนี่ยปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับครับ ครับ พี่คงรู้จักหน้าผมอยู่มั้ง
ก็มีหมวด อุ้ยจำได้มาบ่อยธนพลน่ะ
ธนาพล
จำได้เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนไหมล่ะกินน้ำก่อนเย็น
<laughs> โอเคเดี๋ยว ผมเพิ่งกินมาขอบคุณมากครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาชมก็ประมาณนี้นะครับพวกเราก็ลงมาหาความรู้กับเจ้าหน้าที่บางครั้งเราอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างสอบถามกันท่านก็ให้ความรู้กับเราเอาเท่าพอเป็นสังเขปเดี๋ยวผมจะยุติการไลฟ์สดผมจะไปทำธุระต่อโชคดีทุกท่านร่ำรวยทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ
ๆ ได้ ขอบคุณมากนะที่ให้คำแนะนำ